มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดโพสต์ล่าสุดเติ้ลธนพล หลังดราม่าทำร้ายนิวนิวแฟนสาว จบลงด้วยดีนะคะ หลังจากมีเรื่องราวนิวนิวเอวเด้ง หรือว่านิวนิวธนวรันนะคะ ที่ได้ไปแจ้งความว่าถูกหนุ่มคนสนิททำร้ายร่างกายบาดเจ็บหลายแห่ง ล่าสุดนะคะนิวนิวแล้วก็ทนายความพร้อมด้วยเติ้ลธนพล อดีตพระเอกชื่อดังคู่กรณีได้ไปเคลียร์ใจผ่านทางรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ซึ่งเรื่องราวจบลงด้วยดีค่ะ โดยหนุ่มเติ้ลยอมรับผิดทุกอย่างและยกมือไหว้ขอโทษแฟนสาว ก่อนที่ล่าสุดนะคะ หนุ่มเติ้ลได้โพสต์อินสตาแกรมระบุว่า ขอบคุณครับคนดีที่รับคำขอโทษจากผม ผม นายธนพลขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ขอโทษพ่อแม่ของผม พ่อแม่ของนิว แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่เคยสั่งสอนผมมา ผมผิดเองครับที่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบ มาทำให้คำสั่งสอนของพวกท่านทุกคนเหมือนไม่มีค่า ผมขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้ครับ และขอโทษผู้ที่ชื่นชอบในตัวผม ตั้งแต่แรกที่ผมทำให้ทุกคนผิดหวัง ผมกราบขอโทษด้วยครับ ขอบคุณรายการโหนกระแส ขอบคุณทนายพี่เอที่ให้ผมมีโอกาสได้ใช้พื้นที่ในรายการ เป็นที่ขอโทษ และสัญญาว่าผมจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกในชีวิต อย่าเรียกว่าพ่อให้เรียกว่า daddy ผู้ใหญ่ที่ผมเคารพท่านหนึ่งสอนผมมาตลอดว่า เวลาที่เราอยากได้อะไรจากเขาเราก็ต้องให้เขาก่อน เราต้องจริงใจแล้วก็รักเขาก่อน ลองคิดดูว่าถ้ามีคนอื่นมาทำร้ายคนในทีมของคุณ จะทำยังไง ผมตอบได้ทันทีว่าผมจะลงไปช่วยทีมของเราทันที โดยไม่ลังเลครับ ไม่ต่างกับที่พี่เอหรือว่าทนายไพศาลที่รัก และคอยช่วยเหลือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกับลูกมาโดยตลอดจะออกมาปกป้อง ซึ่งถ้าเป็นผม ผมก็ต้องทำเช่นกัน ขอบคุณพี่เอมากนะครับที่ให้โอกาสผมให้ผมได้ขอโทษลูกสาวของพี่ ผมขอสัญญาว่าผมจะไม่ทำเหตุการณ์แบบนี้ให้เกิดขึ้นอีกในชีวิตของผม เปิดโพสต์ล่าสุดของเติ้ลธนพลนะคะ หลังดราม่าทำร้ายนิวนิวแฟนสาว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ